หลังจากที่เราพักกันสักครู่หนึ่งแล้วนะครับสดน้ำแต่บุ้ยนะครับกินน้ำเย็นน้ำร้อนน้ำชาเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็มาพบกับช่วงต่อไปของรายการเล่าข่าวชาวบ้านติดตามรับชมกันได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ทางช่องระนองแชนเนลจานชม IPM น้องหน้าช่อง 226บางคนไปเจอสรายุทธกลางทางโบกมือเรียกย่อยๆเลย
ค่ะ เรียกย่อยๆเลย
โบกมือย่อยๆตามมานี่จองต้นอยู่ช่องไรวะ
อืม
นะครับบอกช่องระนองแชนเนลจานชม IPM 226ฮันเลยเราว่าไม่เจอว่ะ
อืม
เราไปหาช่อง266ว่ะป่านเจอกันเลย266กันนะครับ
อืม ค่ะ
ย้ำอีกทีนึง
226
226นะครับกับช่องระนองแชนเนล TV ของคนระนองซึ่งบางคนพอทราบข่าวก็อยากติดตามข่าวสารของจังหวัดระนองก็ตามมาปฏิตั้งจันรับสัญญาณดาวเทียมจานชม
อืม
IPM ได้ที่ไหนนะครับก็ร้านติดตั้งจานรับสัญญาณดาวเทียมทั่วไปหรือว่าติดตั้งกันได้ที่ร้านวุฒอะไรการไฟฟ้า
ค่ะ อืม
นะครับกับช่วงเวลาของรายการเล่าข่าวชาวบ้านมาถึงเรื่องราวข่าวคราวต่อไป เป็นเรื่องของชุมชนบางซ่านกับก็จัดประชุมโครงการ SML ปี 2555 เพื่อแจ้งสมาชิกนะครับในเรื่องของการดำเนินโครงการลาดกลางคืนหรือว่าลาดขำบางซ่านรวมถึงพัฒนาศักยภาพของโครงการของพี่น้องชุมชนในบางซ่านกันด้วยนะครับบางคนพอพูดถึงเรื่องของลาดบางซ่านสงสัยว่าอยู่เนย ลาดบางซ่านคือตัวเมืองระนองนี่แหละ
ค่ะ
เขาเรียกว่าลาดบางซ่าน
อยู่บนถนนเหลืองร้านเนี่ยนะ
อยู่ถนนเรื่องราวตั้งแต่ ลาดสดไปจนถึงนู้นสามแยกรัตนสิน
อืมค่ะ
นะครับถ้าลาดมานี่อยู่อมสินเก่า
ใช่
ถ้าลาดแขกนู่นสามแยกระนองธานีครับนะครับถ้าลาดไรหลาเราลาดมาลาดแขกลาดเก่ารู้จักกันดีก็รู้จักกันนะครับ
ค่ะ
เมื่อวันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมา นายอภิชาติ หงชูเกียรติกับประธานคณะกรรมการโครงการหมู่บ้านและก็ชุมชน บางซ่านได้จัดประชุมโครงการ SML 55 ครั้งที่ 4 ครับตามวาระการประชุมต่างๆเพื่อแจ้งสมาชิกรับทราบถึงเรื่องของโครงการตลาดกลางคืนหรือว่าตลาดบางซ่านตลาดขำบางซ่านที่กำลังดำเนินกิจกรรมกันอยู่นะครับเรื่องแรกก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์ส่งเสริมการค้าสำหรับโครงการดังกล่าวตลาดกลางคืนหรือว่าตลาดขำบางซ่านโดยแจ้งให้สมาชิกทราบว่าอุปกรณ์ที่ได้จัดซื้อไปแล้วได้มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้บ่ายใจกันได้พี่น้องนะครับมาแล้วประเด็นต่อมาก็เป็นการขออนุมัติจากที่ประชุมในการจัดซื้อเพิ่มเติมและแก่กลวยจราจร30กลวยโครงเหล็ก4ทั้งกิยาถาซี่กันนิ่ม12ชิ้นจอและก็โปรเจคเตอร์1ชุดเต็นท์พีระมิดจำนวน3ลัง
อืม
นะครับแล้วก็ชี้แจงถึงความจำเป็นในการจัดซื้ออุปกรณ์ดังกล่าวรวมถึงวิธีการจัดการอุปกรณ์ต่างๆภายหลังการจัดซื้อแล้วซึ่งในที่ประชุมก็เห็นชอบในการจัดซื้อทั้งหมดแล้วก็ลงมติเป็นเอกฉันท์ว่าอนุมัติให้จัดซื้อได้นะครับ นอกจากนั้นก็ได้แจ้งให้สมาชิกรับทราบถึงความพร้อม ในการเปิดงานตลาดค่ำบางซานซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ 4 เมษายน ในช่วงเวลาของ 17 นาฬิกาหรือว่า 5 โมงเย็น โดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระนองท่านว่าที่ร้อยตรีเชิดศักดิ์จำปาเทก็จะเป็นมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานและก็เตรียมความพร้อมเรื่องของการแสดงที่จะมีขึ้นในงานอีก2ชุด และก็การขอความร่วมมือจากบรรดาผู้ค้าในเรื่องของความร่วมมือด้านต่างๆเช่นด้านสถานที่การแต่งกายโยนยุคเพื่อเข้ากับบรรยากาศการโยนอดีตลาดบางคาวลาดบางซาน ไม่ว่าจะด้วยชุดลูกไม้ปาปาเตะหรือว่าการแต่งกายกันอื่นที่ใกล้เคียงเพื่อสร้างบรรยากาศโดยรวมในการเปิดตัวตลาดให้มีจุดขายในการท่องเที่ยวรวมทั้งวางแผนกิจกรรมที่จะมีขึ้นในวันเปิดงาน ไม่ว่าจะเป็นการจัดให้มีรางวัลพิเศษสำหรับผู้มาร่วมงานหรือว่าสิทธิพิเศษต่างๆทางด้านของส่วนลดโปรโมชั่นในการขายรวมถึงกิจกรรมส่งเสริมการขายอื่นๆนะครับ และก็สุดท้ายครับก็มีการแบ่งงานให้กับสมาชิกในส่วนของการติดต่อขอความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆทางจากทางเทศบาลตำรวจจราจรอปพรและก็ในส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงาน
อืมค่ะ
นะครับเพราะว่าปัญหาเรื่องของ เศรษฐกิจบ้านเรามันซบเซากันมานานนะครับในลาดบางซานหรือว่าลาดระนองนะครับจะสังเกตเห็นได้ว่าปัจจุบันนี้พอตัดถุมซ่องถุมน้องนะ
ปิดเงียบมาแล้ว
เงียบกริบ
<laughs> ปิดร้านปิดมาแล้ว
ร้านค้าทุกร้านปิดหมดแล้ว
ค่ะ
ถุมนี่ก็ปิดกันหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อสร้างให้เศรษฐกิจเรามันมีความคล่องตัว
ค่ะ อืม
นะครับให้เศรษฐกิจมีความคึกคักเศรษฐกิจกระเตื้อง
อืม
ก็เลยมีการคิดนะครับมีแนวคิดที่จัดสร้างตลาดขำบางซาน
ค่ะ
ก็จะเริ่มกันตั้งแต่วันที่ 4 เมษายนนี้เป็นต้นไป นะครับเป็นก็ว่า จะจัดกันวันหัสศุกร์เสาร์
ค่ะศุกร์เสาร์3 วัน
หัสศุกร์เสาร์3 วันติดกันเลยแต่ไม่เป็นนั่นให้วิ่งอยู่เลนหนึ่งเพราะว่าจะมีการสวนทางกันได้
แต่ไม่ปิดนนนะไม่ได้ปิดนน ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับแต่ว่าเขาปิดอยู่ก็ไม่ได้ปิดนั่นนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของลาดคำบางซานก็จะเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่จะสร้างความตื่นตัวตื่นใจให้กับพี่น้องชาวระนองใครที่ต้องการมาซื้อสินค้ามาดูบรรยากาศลาดคำบางซานก็ขอเชิญกับวันที่
อืม
4 เมษายนนี้จะเป็นการเปิดตัวคืนแรก
คืนแรก
ซึ่งทาง ชุมชนบางซานนะครับเขาก็จัดกิจกรรมนี้เกิดขึ้นเพราะว่าต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจนั่นเอง
แล้วก็เป็นการสร้างรายได้กับชุมชนบางซานด้วยค่ะ
นะครับ สร้างรายได้กับชุมชน นะครับจะได้มีความคึกคักมั่งมานั่นหนังอยู่เงียบเราระนองแชนเนลท่านอย่างเดียวเลยที่เปิดแจงรถยิปซี่กัน
ค่ะ
แต่ในลาดบางซานไม่มีใครเปิดอ๋อเซเว่นเลย
เซเว่นเปิด24
แต่เห็นเซเว่นเปิดเมื่อใดรู้ได้เลยว่า ระนองแชนเนลเราก็ไม่ปิดตานี่เปิดรถยิปซี่เหมือนกันบางคนต้ามันนั่นพวกต้นไม่นอนกันมั่งเงวะ
ค่ะ อืม
บอกนอนและพลัดกันนอน
พัดกันเข้าเวร
พลัดกันข้าวเวนนะครับเราอยู่รถยิปซี่มันใครมีอะไรก็แวะมาระนองแชนเนลได้แต่ห้ามแวะเอาลูกปืนมาฟาด
ค่ะ
นะครับแต่แวะเอาของกินเอามาตั้งนะครับป้อมช่วงคนกับจางเทคนิคนี่กินพุงครับ
ยินดีใช่ไหมยินดี อืม
ในเรื่องของกินเอามาได้เลยสบายสบายแวะมาระนองแชนเนลมานั่งคุยกันมาเล่าคุยกันถึงปัญหาได้ต่างๆนะครับมาสามารถมากันได้ในช่วงของการมีงาน
ค่ะ
รัดคำบางซานถ้าแวะมาคุยกับพวกเราก็เข้ามาได้
ค่ะ เพื่อมีข่าวอะไรนะได้ไปทำไปนำมาเสนอกันแล้ว
นะครับ ครับ
เรื่องต่อไป
มาถึงเรื่องของเหตุเพลิงไหม้
ไม้เหลา
ก็ไปครับไม่เอ้ยไอ้คลกไอ้เคล็กไอ้กระดกไอ้กระเด็ก
ไอ้ครกไอ้เคล็กไอ้กระดอกกระแดก I love you เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่ไหนคุณสลายุทธ
ส่วนปลาอยู่คาลิปตัสบางริน
บางรินแล้ว
ครับ
วันก้อนก็บางรินเพิ่งไหม้ไปเมื่อน
สายสร้างขวามเสียให้
สร้างความเสียหายเอาไม่ดิอ่านพิษตกภาษาไทย
กาวา12 ราย ฮะ อ๋อสร้างความเสียหายกว่า12รายไม่ได้ว่าแต่ภาษาคนเขาเลย
ค่ะ
สร้างขวาม
สร้างความสร้างความเสียหาย
เสียให้กากหวา
อะไรกะวาก็คือกว่า12รายนะคะตอนนี้ก็ต้อง
ไม่มาคนสมัยก่อนก็อ่านเสริมก็อ่านพื้นไหมเซริม
อ๋อมาก้อนถึงเซริม
เซริม
พูดจริง
พูดจริงยังไม่รู้แม่ผมกับว่าเฮ้ไปตามเซริมมาที่วะว่าตามไอ้เซริม
<laughs> สิ่งแรกคือเสริม
เสริม เมื่อแต่แปดริวเด็กบางคนก็ไม่อ่านกูจะเชิงเศร้าไม่อ่านจะเชิงเศร้ามัน
นะ มาด้วย
จังหวัดฉะเชิงเทรา
อ๋อจากเชิงเทรานะคะ
ไปดูเรื่องของไฟไหม้
ไฟไหม้ที่สวนยูคาลิปตัสบางรินค่ะนี่ก็ก็ให้เกิดความเสียหายกว่า12รายเลยนะคะ
ครับ โอ้โหไม่น้อยๆนะ 12 รายหลังจากที่ไม้เขาหัวลานมาแล้วเกือบ100
ไม่น้อยเหตุเกิด
ราย
เขาว่าอะไรใช่ไหม
ก็หัวลานไม้มาเมื่อแต่ว่าชื่อนี้
ฉายเห็นแบบ
ผ่านไปควันกระมงจงจริง
ดำกับมงชงจิ้งแล้วก็
ครับ
ดำเลยเข้าดำเลยนะ
ครับเสียดายกล้องครับเสียดายกล้อง
มาดูเรื่องนี้กันนะคะนี่ก็เป็นเหตุเพลิงไหม้เหมือนกันนะคะก็สร้างความเสียหายไปเยอะพอสมควรกว่า 12รายเลยนะคะเหตุเกิดเมื่อวันที่28
ครับ ครับ12 ราย
มีนาคมช่วงเที่ยงอากาศกำลังร้อนเปรี้ยงๆเลยคุณสลายุทธนะคะ
กับเปรี้ยงเลยระนองเราตอนนี้ร้อนตับแลบครับ
ร้อนมากตับแลบที่บริเวณสวนยูคาลิปตัสของนายออสไม่ทราบนามสกุลเจ้าของร้านทิพรัตน์การย่างซึ่งอยู่ในท้องที่หมู่ซ่องตำบลบางรินอำเภอเมืองระนองค่ะได้เกิดเหตุเพลิงไหม้เป็นบริเวณกว้างรวมเนื้อที่กว่า12ไร่โดยเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสำนักงานเทศบาลตำบลบางรินก็ได้นำรถดับเพลิง1คันเข้าไปสกัดเปลวเพลิงแต่ว่าไม่ประสบผลสำเร็จจึงได้
ครับ ครับเร็วไฟลุกเล่ง
แรงมากรถคันเดียวไม่พอนะคะจึงได้รองความช่วยเหลือไปยังสำนักงานเทศบาลเมืองระนองแล้วก็
ครับ ครับ
รถน้ำดับเพลิงของเอกชนรวม2คันเข้าสกัดเปลวเพลิงที่กำลังโหมไหม้เนื่องจากว่ามีหญ้าแห้งเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีแล้วก็อากาศร้อนจัดโดยใช้ระยะเวลาในการดับเพลิงราว1ชั่วโมงเพลิงจึงสงบลงค่ะ
ครับ ใช่ ครับ
ต่อมาเวลา 14 นาฬิกาก็ได้เกิดเพลิงปะทุขึ้นมาอีกครั้งเจ้าหน้าที่จึงต้องระดมรถดับเพลิงรวมถึงเครื่องดับเพลิงแบบสะพายลังเพื่อเข้าไปดับเพลิงตามจุดเล็กๆน้อย
ครับ ตรงเหมือนกับไฟป่าเลย กดชีด
ๆก็มันจะมีตามจุดเล็กจุดน้อยที่มันดับไม่สนิททีนะคะเพื่อไม่ให้เพลิงในปะทุขึ้นมาอีกครั้งซึ่งก็ต้องใช้เวลาอีกกว่า1ชั่วโมงจึงควบคุมเพลิงไว้ได้ค่ะ
นะครับ ครับ
หัวหน้างานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองระนองนะคะก็ได้กล่าวว่าในช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งค่ะรวมถึงอากาศก็ร้อนจัดซึ่งอาจจะเกิดเพลิงไหม้ได้ง่ายถ้าพบเห็นเพลิงไหม้ในเขตเทศบาลเมืองระนองหรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงอันนี้เนี่ยให้แจ้งได้เลยนะคะที่หมายเลข
ครับ หนึ่ง
199 หรือ
ครับ
077 811069
สวัสดีครับผมหัวหน้างานเทศบาลเมืองระนองนะครับ งานป้องกันจากเทศบาลเมืองระนองครับวันนี้ก็ได้รับ การ ขอร้องให้มาช่วยดับไฟไหม้หญ้าที่เขต เทศบาลเมืองบางริ้นนะครับก็ได้นำรถดับเพลิง กับรถน้ำจำนวน2 คันนะครับ มาช่วยดับตอนนี้ก็ควบคุมเหตุการณ์ได้แล้วครับ ก็อยากจะฝากพี่น้องนะครับ ที่อยู่ทั้งในเขตเทศบาลเมืองและก็เขตเทศบาลเมืองบางริ้นหรือว่าที่อยู่รอบๆนะครับ ช่วงนี้เป็นซึ่งอยู่ในช่วงหน้าแล้ง นะครับ เหตุเพลิงไหม้หญ้าหรือว่าไหม้ขยะ นะครับหรือว่าพื้นที่เสี่ยงที่จะก่อให้เกิดเหตุ เพลิงไหม้นะครับก็ขอให้ พี่น้องนะครับ ที่อยู่ตามเรือกสวนไร่นานะครับก็ช่วยเป็นหูเป็นตาช่วย ระมัดระวังนะครับ ถ้าเกิดเหตุก็ ยังไงก็ ช่วยดับในเบื้องต้นนะครับถ้าไม่ไหวยังไงจริงๆก็ช่วยแจ้งไปที่ งานป้องกันเทศบาลเมืองระนองนะครับ199หรือว่า 077811069 นะครับ แล้วเราก็พร้อมที่จะให้การสนับสนุนนะครับ พื้นที่เสี่ยงนะครับในเขตเทศบาลเมือง ในเขตเทศบาลบางลิ้นนะครับก็ พอที่จะมีเยอะนะครับ ยังไงก็ฝากพี่น้องนะครับช่วยดูแลนะครับระมัดระวังนะครับช่วงนี้เหตุเพลิงไหม้มันเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะครับจากเทศบาลเมืองระนองนะครับก็ขอฝาก ทุกท่านนะครับช่วยดูแลด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม
ครับระมัดระวังกันสักนิดพี่น้องในเรื่องของเพลิงไหม้ในช่วงของหน้าแล้งนี้นะครับเพราะว่าน้ำก็ไม่ค่อยมี
ใช
นะครั่บน้ำที่จะดับไฟก็ไม่ค่อยมีแล้วก็สิ่งที่สำคัญพอช่วงร้อนมากๆอากาศแห้งไอ้นี่สาเหตุมาจากการจุดแน่นอนผมเชื่อได้เลยว่าจุดครับไม่มีการติดโดยธรรมชาติอาจจะเป็นการจุดเผาหญ้าจุดอะไรก็ตามแต่เส้นลืมหรือว่าบางที่ไม่ได้ทำทางกันไฟไว้
อืม อืม นะ
นะครับเพราะฉะนั้นอย่าประมาทกับในช่วงคง หน้าแล้งนี่ระวังในเรื่องของเพลิงไหม้หรือว่าเพลิงไหม้กันไว้ดีครับ
ค่ะ เพลิงไม้ระวังให้ดีนะคะเพลิงไม้อืมค่ะ
นะครับระวังเพลิงไหม้นะ แล้วก็ที่สำคัญเมื่อที่ผมบอกไปว่าปัญหาเรื่องของการขาดแคลนน้ำก็เป็นส่วนหนึ่งที่บางที่ทำให้การดับไฟนี่ทำลำบาก
ค่ะ ใช่
นะครับเพราะว่าจะได้น้ำมารับนี่ไอ้ยาบางที่ไม่รู้จะไปเอาน้ำตรงไหน
นั่นแหละนะไม่พอยาก็แห้งติดรวดเร็ว
นะครับ น้ำกิน ยาก็เองน้ำกินน้ำใจยังไม่พอไฟมันมาที่พรุบรับพรุบรับนะครับ
ไฟไปไว ปรับปรับไปรวดเดียวปุ๊บเดียว
กับเรียบร้อยเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ความระมัดระวังเมื่อกติตานัวหน้าป้องกันแล้วก็บรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลบางรินแจ้งไว้ว่าในช่วงของหน้าแล้งน้ำแห้งฝนแรงยาแห้งๆก็มาก
ค่ะ ค่ะ
ลมก็แรงให้ระมัดระวังในเรื่องของการเกิดเพลิงไหม้ไว้ด้วย
อืมใช่ อืม
นี่ดีไม้ไก่ส่วนปลาอยู่คาลิปตัสไม่บายบาน
อืม แต่นี่ก็บอกว่าความเสียหายนี้ไม่สามารถประเมินค่าความเสียหายได้นะคะ
ครับ
ในเบื้องต้น
12 รายถ้าว่าพูดถึงเรื่องของต้นยูคาลิปตัสแล้วคงประเมินได้เลยแต่ความเสียหายจากไฟไหม้ส่วนอื่นๆในเบื้องต้นก็คือหมายความว่าเมื่อไหร่เรื่องไฟไหม้ป่าเนี่ยนะครับถ้าเป็นการไหม้ป่า
12 รายอ่ะ อืม ในเบื้องต้นนะ อืม
จุลินทรีย์อะไรต่างๆที่อยู่ในดินผู้นี้บางที่มีขามาสั้น
ใช่ค่ะ
หรือว่าในพื้นที่นั้นอาจจะมีพืชพันธุ์อะไรก็ต่างๆที่มันหายาก
อืม
บางคนว่าทุกเพลิงไหม้จบเลย
จบเลย
นะครับปัญหาเรื่องของไฟไหม้ไฟป่าต่างๆต้องระมัดระวังและก็ที่สำคัญช่วงนี้หน้าแล้งน้ำก็ไม่ค่อยมี
ใช่ ก็ต้องใช้อย่างประหยัด
นะครับต้องใช้อย่างประหยัดกันด้วยนะครับแล้วก็พอพูดถึงเรื่องน้ำฝากถึงการประปาส่วนภูมิภาคสาขาระนองนิดนึงนะ
อืม เรื่องอะไรล่ะ
ช่างเทคนิคครับอย่าเพิ่งตัดนะครับ
เรื่องอะไรคะ
เรื่องของพี่น้องชาวปากน้ำปากคลอง
อ๋อไม่ใช่บ้านต้นใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่บ้านคุณสลายุทธนะ
ครับไม่ใช่บ้านผม พี่น้องชาวปากน้ำปากคลองก็ร้องเรียนกันว่าตอนนี้ไข่เค็มหมดแล้วห้อยก็หนาวแล้ว
ไข่เค็ม
เพราะว่าไม่ได้มีน้ำล้าง นะครับ
นึกว่าเอาไข่มาจากสุราษฎร์แล้วก็ไม่ได้อ๋อ
นั่นแหละไข่มาจากสุราษฎร์ไม่มีน้ำล้างเคย
อ๋อมาจากไข่เค็มอ๋อไม่ได้น้ำล้างไข่
นะครับห้อยก็พี่น้องชาวเรือเอามาไม่มีน้ำล้างนะครับล้างน้ำเค็มเค็มน้ำหมด
ค่ะ อ๋อคือว่าเค็มจัดเกิน
เพราะฉะนั้น ฟ้าพี่น้อง ชาวปากน้ำปากคลองเขาบอกว่าจัดการประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดระนองครับช่วยเปิดน้ำให้เข้าที่ตอนนี้น้ำไม่ไหลมาเป็นเดือนเลย
อ๋อเป็นเดือนเลยเหรอ
ลำบากพี่น้องชาวปากน้ำกับปากคลอง
ค่ะ
นะครับก็ฝากทางการประปาส่วนภูมิภาคในเมื่อวานทำดีเลยอุตส่าห์เชียร์เลยนะครับเอารถน้ำไปแจกอย่าลืมผลไปแจกเที่ยวปากน้ำกับ
อืม
ปากคลองด้วยครับ
อืมนะคะก็บางทีถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่ไปดูแลไม่ทั่วถึงก็พี่น้องประชาชนก็ไปแจ้งให้ถึงทีเลย
ครับ จะไปแจ้งให้ถึงที
นะคะจะได้มีการมีน้ำใช้กันอย่างทั่วถึง
มีน้ำชายตัวทึ่งตัวนี้คาดแคลนน้ำกินน้ำชายลำบากเลย
อืม ค่ะ
มาถึงเรื่องของบรรยากาศงานอาบน้ำแร่เลระนอง
อาบน้ำ
อาบน้ำแร่เลระนองอาบไม่ดีนะน้ำร้อนๆระวังลวกเอานะครับซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นคืนที่ยก
ค่ะ อืม
นะครับโครงการจัดงานซึ่งก็ปรากฏว่ายังคงมีความคึกคักกันเหมือนเดิม
อย่างสนุกสนาน
สนุกสนานเหมือนเดิมแล้วก็เมื่อคืนก็มีการประกวดการขับร้องเพลงลูกทุ่งชาย
โอ้
นะครับก็ได้
ท่านก็บอกว่าเมื่อศิลปินมาลองเองเลยโอ้ยลองเพราะนั่นแหละ
โอ้ม่วนสันติดวงสว่างมาเองเลย จูพี่วาดน้อยเป็นโน
อันนี้ไม่ใช่สันติแล้วสร้างยันแล้วนั้นวันนั้นนะ
สันติดวงสว่างเลยใส่อย่างเล่นลูกคอลง
ลูกคอนะ
นี่ดีซ่อนเพชรไม่มากถ้าซ่อนเพชรมาปิ่นได้เลยเสียงสูงเลยซ่อนเพชรส่วนร้านกาชาร์ดนะครับก็ได้รับการอุดหนุนอย่างหนาแน่นเหมือนเดิมเพราะว่าท่านผู้ว่าก็ท่านพอมีเวลาว่างปุ๊บท่านขึ้นเวทีเป็นพิธีกรเองมั้งตุ้ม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 ท่านตุ้มตุ้มแต่ก็ยืนเต้นไปด้วยเชียร์ไปด้วยแล้วก็แต่ว่าแต่คืนนี้รถจักรยานไม่ออกรถเครื่องนั้น
อืม ค่ะ อืม สร้างความสร้างซีซั่นสร้างซีซั่น ไม่ออก
ไม่ออกก็เลยยกมาไว้เป็นในคืนนี้เพราะคืนนี้
แต่ว่าเครื่องซักผ้าออก
คืนนี้ใครที่ไปงานเทศกาลเที่ยวระนองไอ้อาบน้ำแร่ระนองอย่าลืมไปเอารถเครื่องมาเที่ยวสองคันคืนนี้สองคัน
ก็ยก นะ สองคันนะ
ถ้าไม่ได้แล้วต่อคืนต่อเช้า3คัน
เป็นซ้ำโอ้ double ไปเลยเขาไปกันเพิ่ม
ครับและที่สำคัญไปเที่ยวระวังนิดนึง
ระวังเหลือง
แต่คืนวัยรุ่นยิงกันครับไม่รู้มันจะทำอะไรมันวางกันแรงพวกนี้
อืม
แต่ขึ้นยิงกันไม่รู้รับบาดเจ็บกันแต่ว่าเจ้าหน้าที่ทหารเจ้าหน้าที่ตาทับรถอพปรตชดอโซ่นะครับก็คลุกไปได้ไล่คน
อืม อืม ค่ะ อืม
ว่าอย่าเที่ยวตีกันน้องนะครับอย่าเที่ยวรบอย่าเที่ยวรากัน
ค่ะเพราะว่างานเนี่ยเป็นงานของจังหวัดเนาะ
นะครับ งานเป็นงานโค้งจังหวัดแล้วก็ที่สำคัญคนที่ไปเที่ยวเขาอยากพักผ่อนหย่อนเจย
อยากไปเที่ยวให้สนุกนะ
ได้ไปเที่ยวให้นุกให้น่านแต่ว่านี่น้องๆมาตีกัน
ค่ะ มันก็ไม่ดี
ถ้าจะตีน้องนัดกันไปเลยที่บ้านใครก็ได้สักบ้านหนึ่งบ้านน้องกันเลยแล้วก็ทุบกันให้เนียนไปเลยทุบกันในบ้านเลยไม่ต้องออกไปทุบกันที่อื่น
นะ ค่ะ อืมจริงๆเราการทะเลาะเป็นสิ่งที่ไม่ดีอยู่แล้วนะคะคุยกันด้วยให้พ้นดีว่านะ
นี่ถ้าเป็นตั้งจังหวัด ใช่ ถ้าเป็นตั้งจังหวัดหนองนาบางจังหวัดคุณทำกรงเลยเยอะไว้เลย
อืมตีจับใส่กรงเลย
นะครับเมื่อไรตีกันจับใส่กรงแล้วว่างานมี5 วันครั้งมาตั้ง5 วันนั่นเลยกินขี้ปีเหี่ยวเลยนั่นเลย5
อืม
วันเลยนะครับรู้ใช่มั้งแต่ว่าบ้านเราก็ทำไม่ได้พอทำนี่คนนู้นก็ว่าไม่นี้ไปนั้นมันนั้นก็เลยเคล็ดไม่เคล็ดลับกันทันทีอ่ะไปชมบรรยากาศในเรื่องของงานอาบน้ำแร่ในระนองกับน้องวันหน้าครับ
อืม งานอาบน้ำแร่ ค่ะคืนที่6แล้วนะคะสำหรับวันที่27มีนาคมที่ผ่านมาของงานเทศกาลอาบน้ำแร่และระนองค่ะก็ยังคงคึกคักมีพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวออกมาเที่ยวกันอย่างเนืองแน่นนะคะทางในส่วนของนิทรรศการน้ำแร่มีชีวิตวิถีชุมชนการจำหน่ายอาหารและก็สินค้าพื้นเมืองจุดแวะถ่ายภาพที่จำลองวิวทิวทัศน์สวยๆของจังหวัดระนองก็ยังคงได้รับความสนใจมีผู้เข้าไปถ่ายภาพ
ครับ คึก ครับ ครับ โดยเฉพาะตึกชิโนโปรตุเกสหมูช่วยจริงๆ
คนไทยเยอะมากเลยนะคะบรรยากาศร้านกาชาก็คึกคักไม่แพ้กันนะคะมีการตักนาวากาชาดและรับของรางวัลกันมากมายของรางวัลชิ้นใหญ่ๆก็ทยอยกันออกไปอย่างต่อเนื่องทั้งตู้เย็น
ครับ
TV รถจักรยานอันนี้รถทีบนะไม่ใช่มอเตอร์ไซค์นะรถทีบแต่ว่ารถเครื่องหรือว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยยังเหนียว
พัดลม ครับ เมื่อคืนไม่ออก
ไม่ยอมไปไม่ออก
ครับตาดไม่ติดครับ
<laughs> ไม่ใหญ่ต้านไม่ติด ลืมใส่หัวเทียน
อ๋อลืมใช้หัวเทียนหัวเทียนบอส เข้าใจเล่นนะหัวเทียนบอส
ยังไม่มี
ท่านผู้ว่าครับเปลี่ยนหัวเทียนใหม่ด้วยครับรถจะได้ออก
อันนี้คือว่ายังไม่มีผู้โชคดีนะคะที่เอาไปได้แต่ว่ามีหนุ่มใหญ่โชคดีกว่าเครื่องซักผ้าติดต่อกัน2
<laughs> ครับ
คืนไม่ว่าคืนที่แล้วเนี่ย
ชอบขึ้น มาเอาไปเครื่องเร็ว
ไปได้เครื่องซักผ้าถึงเมื่อคืนนี้ได้แล้ว
นี่ กับนี่ไม่ความหมายนุ่มใหญ่กว่านี้แกมีปัญหากับแม่บ้าน
แสดงว่าต้อง
นะกับแม่บ้านชาย
นะ
แม่บ้านชายจากป้ารอดเลยตัดสินใจว่ามาเที่ยวงานกาชาดว่า
มอไซค์ไม่เอา
หมดใจไม่เอา
เอาเครื่องซักผ้า
ตั้งใจกล้าเอาเครื่องซักผ้าอย่างเดียวซักให้บันเทิงเมียชายไม่กลัวพอเมียชายว่าพี่ไปซักผ้าครับเอาเพชรมา
นะคะ นะ นะ
วาดใส่เมียเลย
นั่นแหละบายเลยนะคะและในส่วนของเวทีกลางนะคะค่ำคืนของวันที่6เนี่ยก็มีการประกวดขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งซึ่งมีผู้เข้าร่วมการประกวดทั้งหมด22
ครับ
คน
22 คน
มาจากหลายจังหวัดทั่วประเทศเพราะว่าในปีนี้เราโอเพ่นนะคะเปิดให้ผู้เข้าแข่งขันจากทั่วประเทศมาร่วมแข่งขันซึ่งทำให้มีนักร้องเสียงดีๆมากมายเข้าร่วมการแข่งขันผลการแข่งขันก็ปรากฏว่า
ครับ อ่าฮะ พี
รางวัลยัง่
คนนี้นั้นมีแต่ให้
ให้อะไรให้อะไร
ว่า แนวชื่อเอกชัยเขาได้รางวัลชนะเลิศแต่คืนนั้น
ใช่ให้อะไรอย่างผู้ไปจบที
สันติ ให้เลย
นะพี่มีแต่ให้อะ
ให้ตุกย่างให้ใจกับสรายุทธรักเลยรักจริงครับ
ก็จะไปดูรางวัลที่1มาดูรางวัลชมเชยก่อน
ครับ
รางวัลชมเชยในมีซ่องรางวัลได้แก่นายการันอินกำแห้งจากชุมพรร้องเพลงคิดถึงของซอนเพชรซอนสุพรรณลอง
ครับ คิดถึงละทองน้อ งอยู่ตาคล
แล้วก็นายสมพงษ์เพชรธรรมชาติจากชุมพรเมื่อนร้องเพลงฝากใจใส่กระทง
ีน้องวิศวเพชร ครับ ครับ นึกไม่ออก
อันนี้เป็นรางวัลชมเชยได้รับเงินรางวัลคนละ
ครับ
3,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัลจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระนองค่ะ
ครับ ครับ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ได้แก่นายปิยนันท์ทองเปี่ยมยาจากจังหวัดระนองครับร้องเพลงท่อนคำสาบานของสันติดวงสว่าง
ครับ ครับ สันติครั้งหนึ่งหน้าเท้าสุรนารี
อันนี้ได้รับเงินรางวัล 5,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัลจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระนองส่วนรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่นายสนิทโอชารส
ครับ ครับ
จากระนองนุ่มกราบุรีร้องเพลงจูบไม่ว่าน
หนุ่มกระบุรี จูพี่หวานน้อยไปหน่อย
ไม่เหมือนตอนไม่เหมือนตรงไหนสนิทนี่เหมือนเลย
ไม่เหมือนนะ นี่สันตูกับไม่ใช่สันติ
ในสัตว์ กินตูตูใช่ไหม
ตูตู
รับเงินรางวัล
ครับ
8,000 บาทพร้อมถ้วยจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระนองส่วนผู้ที่คว้ารางวัลชนะเลิศนี่มาจากฮัดเย้ย
8,000 บาท ครับ รางวัล หาดย้อยกับหนุ่มหาดย้อย
จังหวัดสงขลานะคะนายณัชกรชัยบุตร
ครับ ครับ
นุ่มจากอำเภอฮัดเย้ยจังหวัดสงขลาคว้ารางวัลชนะเลิศในการขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งโดยนำบทเพลงของเอกชัย ข้อพร ของเอกชัยเข้าประกวดเพลงเอกชัยข้อพร
เอกชนข้อพรก็เพลงนำรายการของนุ่มธรรมรัตน์นั่นเลย
เพลงนี้ อ๋อลองพูดจำได้ไหม
นะ วนหลวงพ่ออะไรหลวงพ่ออะไรไม่รู้เลย
อันนั้นแหละได้รับเงินรางวัล
แต่ 5,000 บาทครับ
15,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัลจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระนองด้วยค่ะตอนนี้ก็ไป
ครับก็ไปเล่นบรรยากาศ
ชมบรรยากาศกัน
บรรยากาศ
คืนนี้ผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศ ผู้ที่ร้องบทเพลงนี้ครับ
สิบนิ้วพนม แล้วก้มลงกราบขอบารมี ไหว้ครูนี้ ไหว้ครูโน รา เสียงกังวานหวานแวว ดังนี้มนตรา ขอให้เมตตา มหา นิยม กราบหลวงพ่อแชมป์แห่งวันฉลอง ขอวอน สักเห็นปล่อยเห็นสักนิด ขอให้ลุ่มหลง วอนพระผู้คลายช่วยดลใจ ใครเห็นต้องงงกราบหลวงพ่อทรง ลงน้ำตัง เอกชัยไม่หล่อ ขอพรต่อหลวงพ่ออิน ช่วยเนรมิต สะกดให้มีมนต์ขลัง ท่านอาจารย์นำช่วยลูกนี้ ไหว้พ่อเถิดลัง ให้ลูกเด่นดัง นั่งในใจ คน
ค่ะแล้วก็นี่คือผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนะคะนายณัชกรชัยบุตรนะคะกับบทเพลงเอกชัยขอพรนะคะ
และผู้ที่ได้ที่สองครับ
ค่ะได้แก่นายสนิทโอชารสนะคะขับร้องบทเพลงของสันติดวงสว่างจูบไม่หวานค่ะ
ขอเรียนเชิญท่าน ปลัดจังหวัดครับมอบถ้วยรางวัลชนะเลิศให้กับผู้ชนะเลิศก่อนนะครับ เพื่อให้เกียรติกับผู้ชนะเลิศ นะครับ
รับเงินรางวัล 15,000 บาท
อืม
ครับนั่นคือเรื่องราวคร่าวๆที่เรานำเรียนให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้รับชมกันกับรายการเล่าข่าวชาวบ้านนะครับวันนี้เวลาหมดเวลาแล้ว
ต้องไปแล้วนะคะ
ต้องไปเหลือว่าข้าวมากเหลือเกิน
ค่ะ
นั่นกับไปเลยบรรยากาศที่สวยงามกันต่อเช้าเรามาพบกันไม่ลาวช่วงต่อไปไม่ใช่ต่อเช้าช่วงต่อไป
ค่ะ อืม
เราพบกันไม่กับรายการเล่าข่าวชาวบ้านนะครับช่วงนี้ผมสรายุทธชุติวงศ์
ค่ะแล้วก็ดิฉันวรรณสุวัฒนะเมธากุลค่ะ
จากลากันไปก่อนกับเราจะไปเที่ยวงานอาบน้ำแร่เลยละน้องเหมือนกันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอารถเครื่องสักคันน้องนะรถเครื่อง
ซ่องคัน
พี่จะไปรถเครื่องจ้องคันนะ รถเครื่องน้องรถเครื่องบึ้น ไม่ได้บัวเทียนผู้ตามผู้บอกว่าเป็นบัวเทียนเอารถเครื่องน้องรถเครื่อง
ค่ะ เอาลูกเกืองนะค่ะ
รถเครื่องครับน้องรถเครื่อง
น้องยันหนูที่
ปฏิวัติการรับชมทีวีที่บ้านคุณให้เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็น ด้วยชุดรับสัญญาณดาวเทียมจานส้ม IPM กับการรับชมช่องรายการคุณภาพ 120 ช่อง ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน จานส้ม IPM คุ้มเกินร้อย
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999.